ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้กฤษดาฟาร์มละเอียดครับพาพี่น้องมาอยู่บ้านโพนงอยครับ ตำบลเกษตรวิสัยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาเมืองงัวแม่ลูกครับ งัวแม่ลูกลูกสาวเบนเทน
5เดือน
อายุจักเดือนพ่อ
5 เดือน
อายุ5 เดือนแล้วครับเนาะเดี๋ยวผมสิทายลูกสาวให้มึงเนาะครับ แม่ท้อง KF จักเดือนหรอพ่อ
2 เดือน
ท้อง KF31 2 เดือน
2 เดือน
รับประกันพร้อม ประกันท้องให้พร้อมมาสั่นเพิ่นว่าเอ็นตาเศร้าแล้วว่าสั่น ครับ สูงประมาณ145บวกครับ ครับ นั่นครับพี่น้อง เดี๋ยวผมติดท้ายลูกมันให้มึงครับ ผมมีตำหนิเนาะครับรับประกันตำหนิครับ เป็นเชื่องครับ มึงครับชมครับน้ำไตก็ดีเนาะครับเนาะ ท้ายเห็นมึงถูกมุมเลยครับ
แข้งขาหนา
แข้งขาดีครับ
โบกนั่ง
มึงแม่ก่อนครับเดี๋ยวผมสิท้ายลูกให้มึงครับ ลูกจักตัวหรอพ่อ ลูกแรกครับลูกที่สองตัวที่สองในท้องนะครับเนาะ ตัวที่สองในท้องครับ ท้อง KF31 2 เดือนครับ พ่อไปไล่ลูกมันมาพี่พ่อ เดี๋ยวชมลูกมันเนาะครับเนาะ เป็นลูกสาวเบนเทนจักเดือนครับว่า
5 เดือน
ลูกสาวเบนเทน5 เดือน นะครับเนาะ โอ้สีดีครับ นี่ครับพี่น้องลูกสาว5 เดือนครับแม่ท้องแล้ว2 เดือนครับกับ KF31
เออกินนมมันพักกินนม กินนมก่อนลูกนมกินนมหมดละเทียนะ แล้วเตียงไว้เตียง
หนังหนาๆครับเขาเห็ดเขาเรียบร้อยครับ ดึงไปแดดยังไงนะพ่อ ลูกมันจังสีแกงดีมันเป็นเหมือนมืดอยู่ครับ เดี๋ยวผมติดเปิดราคาให้ฟังนะครับพี่น้องเดี๋ยวติดต่อเราได้ครับ นี่ครับลูกสาวเบนเทนครับ อายุ5 เดือนครับ
กินนมกินนมลูก กำลังกินนมเลย พยายาม
เดี๋ยวสิน้ำตายให้เบิ่งไว้ครับ นี่นะครับเนาะ นี่เป็นตัวลูกสาวครับลูกสาวเบนเทนครับอายุ5 เดือนครับ นิ่งๆลูกนิ่งๆ ลูกสาวเบนเทนอายุ5 เดือนนะครับ โอ้มันมาอยู่ในไทยเลยว่ะ <laughs> เอาซ้ำนี่ก็ได้ครับ พี่น้องสนใจเดี๋ยวผมสิฝากเบอร์โทรไว้เด้อครับเด้อ สนใจมาชมตัวจริงได้ครับ อยู่ที่บ้านโพนงอย ตำบลเกษตรวิสัยครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สนใจสอบถามราคาเพิ่นได้ครับ เปิดเท่าไรก็ว่า เปิด250,000พนันที่พ่อว่า แม่ลูกเนาะครับเนาะ ลูกสาวเบนเทน5 เดือนครับ เปิด250,000 บาท โอเคครับ ติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับกฤษดาฟาร์มละเอียดครับหางง่วงงามให้พี่น้องเมืองครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สำนีก่อนเนาะครับเนาะ ขอสวัสดีครับ